สวัสดีครับ ท่านสมาชิกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้ แอดมินก็มีข้อมูลดีๆอีกแล้วนะครับ มานำเสนอนะครับ วันนี้ในคลิปนี้ นำเสนอใน สูตรเด่นล่างสองสูตรนะครับ เดี๋ยวจะมีเด่นล่างสูตรที่สาม ซึ่งแอดมินได้ทดสอบมาแล้วสองงวด ซึ่งก็เดินดีพอสมควร เดี๋ยวท้ายคลิปจะมา ทำพร้อมกันอีกสักสูตรหนึ่งครับ เพิ่มเติมจากสองสูตรที่ผ่านมานะครับ ในสำหรับ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างในสูตรนี้นะครับ ออกสื่อมาแล้วนะครับ หลายงวดมากนะครับ ซึ่ง มีสมาชิกหลายๆท่านได้ติดตามแล้วก็ประสบความสำเร็จไปนะครับ ในส่วนของเด่นล่างนี้ แอดมินนะครับ ทำไปแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้เด่นล่างนะครับก็คือ สองแปดเก้า นะครับ ผลรางวัลในงวดที่ผ่านมาออก สามเก้า นะครับ เพราะฉะนั้น เลข เก้า นะครับ ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตวงไว้นิดนึงนะครับ ก็ถูกไปนะครับ สำหรับ สถิตินะครับของเด่นล่างที่ออกสื่อไปแล้วนะครับ เราวิธีการก็คือหลักการง่ายๆ หาเด่นล่างสัก สองสาม สูตรนะครับ หาตัวชนนะครับ แล้วก็เอาตัวชนนั้น ไปเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นวิธีที่ง่ายและก็แม่นยำมากที่สุดนะครับ ดีกว่าคำนวณจากการใช้ แต้มนะครับ แล้วก็ การใช้เลขดับนะครับ ซึ่ง เลขดับและแต้มนั้นบางครั้งก็หลุดนะครับ ก็ ทางแอดมินก็ส่วนใหญ่จะไม่นิยมได้ได้ใช้ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับเด่นล่างนะครับ เราจะย้อนไปดูสักนิดนึงตั้งแต่ออกสื่อไปนะครับ มีเลขสถิติการเข้ากี่งวดนะครับ ขออนุญาตเลื่อนนะครับ แอดมินได้ทำ ตั้งแต่งวดที่ออก เก้าสอง นะครับ เป็นงวดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทั้งหมด สิบสี่ งวดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สิบห้า นะครับ งวดที่ผ่านมา สองแปดเก้า นะครับ ก็ชนกัน สาม ตัวจาก สอง สูตรนี้นะครับ ผลรางวัลก็ออก สามเก้า ซึ่งก็เป็นไปตามเป้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่หลุด ไม่หลุดเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูงวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ว่าเด่นล่างสูตรที่ หนึ่ง และสูตรที่ สอง มีเลขอะไรที่จะมาใส่ในช่องที่สามนะครับ เป็นตัวชน เดี๋ยวเราจะได้เป็นข้อมูลดีๆนะครับ เพื่อไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำนวณสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ครับ ในสูตรที่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลที่ออกงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออกก็คือ สอง ตัวล่างก็คือ สามเก้า แบบนี้นะครับ ก็ เลขเก้านะครับ เลขเก้าก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยแบบนี้นะครับ ขออนุญาตลง ปากกาไฮไลท์สักนิดนึงนะครับ ก็ สามเก้า เลขเก้าก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยถูกไปนะครับ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ สูตรที่หนึ่งเราจะใช้หลักแสน นี่นะครับ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน แสนคือสี่นะครับ นำสี่ไปวาง บวกด้วย หน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยที่หนึ่งก็คือสามนะครับ นำสามไปวาง บวกด้วย หน่วยครั้งที่สามนะครับ นี่หนึ่ง สอง และสามนะครับ หน่วยครั้งที่สามก็คือเจ็ด นำเจ็ดไปวางครับ เราจะได้ สี่บวกสามนะครับ เท่ากับเจ็ด นำเจ็ดไปบวกเจ็ดนะครับ เท่ากับสิบสี่นะครับ เอาแต่หน่วย ก็คือเลขสี่ นำสี่ไปวางแบบนี้นะครับ บวกหนึ่งคงที่ เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด และเป็นแปดแบบนี้นะครับ เราจะได้เด่นล่างในสูตรที่หนึ่งนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ อันนี้ สมาชิกอย่าตกใจนะครับ เลขห้าตัวเยอะจังเลย เด่นล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรนะครับ เอามาตัดกันนะครับ เราก็เอาไปใส่ในแผงนะครับ ครับในสูตรที่หนึ่งคำนวณแล้วเราได้เด่นล่าง มาใส่ในช่องที่หนึ่งนะครับคือ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันนะครับ ครับในสูตรที่สองนะครับเราจะได้นะครับในงวดที่ผ่านมาผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออกที่ สามเก้า นะครับ สามและเก้าแบบนี้นะครับ เราไปดูเด่นล่างสูตรนี้นะครับซึ่งเด่นล่างสูตรนี้เข้า ที่เลขเก้าและเข้าที่เลขสามซึ่ง ครบสองตัวล่างเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับขออนุญาตใส่ไฮไลท์นะครับ ครบเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ซึ่งก็ถูกไปนะครับ ในงวดที่จะถึงนะครับสถิติในการเดินของเขาขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ ก็มีระยะในการเดินตั้งแต่นะครับแอดมินก็เริ่มออกสื่อนะครับทำตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสองนะครับ เป็นงวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่งวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบห้าสำหรับเด่นล่างสุดนี้นะครับ ถูกติดต่อกันมาทั้งหมดสิบสี่งวดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยครับขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ สูตรนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ร้อยรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ก็คือเลขหกนะครับ นำเลขหกไปวางอย่างนี้นะครับ หกคูณสามคงที่นะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปดนะครับเราจะได้เลขแปดเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ลบหนึ่งคงที่นะครับเท่ากับเจ็ดอย่างนี้นะครับ บวกห้าคงที่นะครับ เท่ากับสิบสองเอาแต่หน่วยนะครับคือเลขสองนะครับ แล้วก็ ลบหนึ่งคงที่เท่ากับหนึ่งแบบนี้นะครับ เราจะได้เด่นล่างในสูตรสองก็คือแปด เจ็ด สอง หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในแผงนะครับ ครับในสูตรที่สองเด่นล่างนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราจะได้เด่นที่เลขแปดนะครับ เด่นเลขเจ็ด เด่นเลขสองและเด่นเลขหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปเด่นล่าง นะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ สูตรที่สองเราได้แปด เจ็ด สอง หนึ่งนะครับ ตอนนี้ เรามาดูสองสูตรนะครับ สองสูตรที่มีเลขที่ชนกันนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับเลขสี่ในสูตรนี้มีไหมไม่มีเลขห้ามีไหมเลขหกมีไหม เลขเจ็ดมีนะครับ เราใส่เลขเจ็ดไว้ก่อนแบบนี้นะครับ เลขแปดนะครับเลขแปดนี้นะครับ เราจะได้เด่นล่างนะครับ ในงวดนี้นะครับ ผมก็จะใส่เลขเจ็ดอย่างนี้กับเลขแปดนะครับ สองสูตรที่ชนกันนะครับ ได้เด่นล่าง นะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แอดให้เจ็ด และแปดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับจากสถิติที่ผ่านมาเป็นบทพิสูจน์แล้วว่า เด่นล่างนะครับสองสูตรชนกันแล้วมีความ น่าจะเป็นนะครับ น่าจะมาในตำแหน่งหลักสิบหน่วยนะครับในงวดต่อไปนะครับของเด่นล่างนะครับสองตัวล่างนี้นะครับ เดี๋ยว แอดมินก็มีนะครับสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูเด่นล่างสูตรที่สามกันนะครับว่า มีที่มาที่ไปอย่างไรจะมีชนเลข เจ็ดกับเลขแปดบ้างไหมหรือไม่ชนจับคู่กันอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะสังเกตดูนะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับ ซึ่งเด่นล่างสูตรนี้นะครับแอดมินทำไว้แล้วแต่ไม่ได้ลงสื่อนะครับ ทดลองมาสามงวดนะครับ ตั้งแต่ออกงวดที่ออกหนึ่งเก้านะครับหนึ่งห้าเก้าเจ็ดนะครับ แล้วงวดที่ผ่านมานะครับ แอดมินนะครับ สูตรนี้ จะเข้าต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ที่ออกสามแปดนะครับ อ่าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับงวดที่สองงวดที่สาม งวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกงวดที่เจ็ดงวดที่แปดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้าก็ นะครับออกที่ สามเก้าแบบนี้นะครับ เมื่อออกที่สามเก้าแบบนี้ นะครับเลขสาม นะครับก็จะมาในตำแหน่งของหลักสิบนะครับ ขออนุญาตวงไว้ก่อนนะครับ ก็ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ทีนี้ นะครับ สูตรใหม่สูตรนี้ นะครับ จะมีที่มาที่ไปยังไงไปทำพร้อมกันเลยครับ เราจะใช้นะครับหลักแสน นะครับหลักแสนของเราก็คือเลขสี่นะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน แสนก็คือสี่นะครับนำสี่ไปวางแบบนี้นะครับ บวกด้วย พันคูณสองนะครับหลักพันนะครับ หน่วยสิบร้อยพันพันคือสี่นะครับ นำสี่ไปคูณสองคงที่นะครับสี่ สอง แปดนะครับทดไว้บวกด้วยหน่วยที่หนึ่งนะครับหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับอย่าสับสนนะครับหน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขสามนะครับงวดนี้ นำสามไปวางนะครับบวกสามคงที่แบบนี้นะครับ เราก็จะได้สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองนะครับนำสองไปบวกกับสาม นะครับเท่ากับห้านะครับ นำห้าไปบวกกับสามก็เท่ากับแปด อย่างนี้นะครับ บวกหนึ่งคงที่เป็นเก้านะบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับศูนย์ แบบนี้นะครับเราจะได้เด่นล่าง ในสูตรที่สามที่เข้ามาคือแปดเก้าศูนย์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาในตำแหน่งหลักสิบหน่วยล่างของงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทียบนะครับแปดเก้าศูนย์นี้จะไปชนกับเลขอีกสองสูตรคือเลขใดนะครับ ครับในสูตรที่สามนะครับเด่นล่างที่เข้ามาใหม่นะครับ แอดมินขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้ก็นะครับว่าเราได้แปด เก้าศูนย์ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า แปดเก้าศูนย์นะครับถ้าเทียบสูตรหนึ่งสูตรสองและสูตรที่สามที่เข้ามาใหม่นะครับจะสังเกตเห็นว่าแปดนะครับแปด ตัวนี้นะครับ แปดตัวเดียวเลยนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าจะมา ในตำแหน่งของหลักหน่วย ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาในตำแหน่งหลักสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตใส่เลขแปดเดาๆไว้ก่อนนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับคือเลขแปดนะครับในงวดนี้นะครับเด่นล่างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับ ขอเตือนนะครับ เป็นเพียงสถิติเท่านั้น สมาชิกโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินหนึ่งด้วยนะครับ แอดมินจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สูตรเหล่านี้ จะเป็นข้อมูลให้แก่สมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับเด่นล่างนะครับเน้นๆไปที่หลักหน่วยก็คือเลขแปดนะครับ ส่วนเลขหลักสิบนี้ ผมใบ้ นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าติดตามกันมาแล้ว จะรู้ว่าเลขตัวนี้เป็นเลขอะไรนะครับ เตรียมไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนที่จะอั้นได้เลยนะครับ ก่อนที่จะหาไม่ได้นะครับ เลขจุดจุดจุดแปดอย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ